สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ในรายวิชาของการงานอาชีพและยังอยู่ในหน่วยของเรื่องงานบ้านนะคะแต่ว่างานบ้านในวันนี้นะคะจะเป็นงานบ้านเพื่อช่วยเหลือ ส่วนรวมนะคะสำหรับส่วนรวมแล้วเนี่ยคือที่ที่มันไม่ใช่บ้านของตัวเองนะคะอาจจะเป็นสวนสาธารณะแต่ในวันนี้เราจะกล่าวถึงการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะซึ่งการทำความสะอาดห้องเรียนนั้นเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆค่ะเด็กๆคะเพราะอะไรคะเพราะเวลาส่วนใหญ่ของนักเรียนในวัยเรียนเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ในโรงเรียนมากกว่าใช่ไหมคะเพราะว่าการมาโรงเรียนเนี่ยเด็กๆก็จะมีห้องประจำชั้นของตัวเองถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคใช่ไหมคะทำให้เด็กๆเนี่ย เกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะแล้วก็บรรยากาศก็จะไม่น่าเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาแยกแยะว่าการทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากอะไรนะคะเราจะแบ่งออกเป็น4ขั้นตอนด้วยกันค่ะเด็กๆคะขั้นตอนที่1ค่ะคือการวิเคราะห์งานค่ะเด็กๆคะการวิเคราะห์งานเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์เกี่ยวกับ1ค่ะ ผู้รับผิดชอบใครเป็นผู้รับผิดชอบงานนี้การทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ยก็คือมีตัวเราใช่ไหมคะที่เป็นนักเรียนและมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนใครทำหน้าที่อะไรบ้างต้องแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนนะคะและ2อะไรคะ ห้องที่จะทำความสะอาดก็คือห้องของตัวเองสมมุติว่าเด็กๆอยู่ห้องป .3/1 ห้องที่จะต้องทำความสะอาดก็คือห้องประจำชั้นป .3/1 ถ้าเด็กๆอยู่ห้องป 3/2 ห้องประจำชั้นที่เด็กๆจะต้องทำความสะอาดก็คือห้องอะไรคะห้องป 3/2 นะคะ และอะไรอีกคะ ระยะเวลาค่ะที่จะต้องใช้ในการทำความสะอาดห้องเรียนนั้นเนี่ยส่วนมากก็จะใช้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะในการทำความสะอาดห้องเรียนเพื่อ ประหยัดเวลานะคะแล้วก็ให้งานเนี่ยสำเร็จลุล่วง ด้วยดีนะคะแล้วก็ไวรวดเร็วทันใจนะคะจากนั้นก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ใช่ไหมคะเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเราจะต้องมาวิเคราะห์ว่าเราห้องเรียนของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดอะไรบ้างก็อย่างเช่นครั้งที่แล้วที่คุณครูบอกไปนะคะว่า อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับงานบ้านมีอะไรบ้างเช่นไม้กวาดหยากไย่ไม้กวาดดอกหญ้าไม้ถูพื้นอะไรคะถังน้ำที่ตักผงใช่ไหมคะไม้สำหรับขั้นตอนที่2นะคะเด็กๆคะก็คือขั้นตอนการวางแผนในการทำงานนะคะเราก็จะมากำหนดว่าการทำความสะอาดห้องเรียนครั้งนี้เนี่ย เราได้ประโยชน์อะไรนะคะเรากำหนดไว้ก่อนกำหนดเป้าหมายนะคะห้องเรียนของเราจะต้องสะอาดและก็ไม่มีฝุ่นใช่ไหมคะนี่คือการกำหนดเป้าหมาย2คือกำหนดว่า ขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยเราจะมีการปฏิบัติอะไรบ้างนะคะเมื่อเรากำหนดขั้นตอนไว้แล้วเนี่ยเราก็ไปสู่ขั้นตอนที่3ค่ะเด็กๆคะขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแผนงานที่เราได้วางไว้นะคะโดยการทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ยขั้นตอนที่1เราจะต้องทำอะไรก่อนคะ เด็กๆคะจะต้องเตรียมห้องให้พร้อมนะคะในการทำความสะอาดก็คือเด็กๆจะต้องจัดเก็บกระเป๋าของตัวเองเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอา ยกเก้าอี้ขึ้นบนโต๊ะเพื่อเป็นการง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะหนังสือจัดเข้าชั้นให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆก็ใช้ไม้กวาดหยากไย่นะคะทำความสะอาดบนฝ้าเพดานที่มันมีฝุ่นนะคะมีฝุ่นเยอะๆนะคะมีหยากไย่ใยแมงมุมต่างๆนะคะเมื่อเด็กๆปัดทำความสะอาดฝ้าเพดานแล้วเนี่ยเด็กๆก็ใช้ไม้ปัดขนไก่นะคะปัดทำความสะอาดบนหลังตู้ชั้นวางหนังสือนะคะตามซอกหลืบต่างๆตาม หน้าต่างนะคะ ตรงไหนที่มันมีฝุ่นเยอะๆนะคะอย่างเช่นขอบหน้าต่างเด็กๆก็จะต้องใช้อะไรคะผ้าขี้ริ้วนะคะในการชุบน้ำและบิดหมาดๆในการเช็ดถูตรงบริเวณที่เป็นขอบหน้าต่างนะคะหลังจากที่เด็กๆเช็ดถูตรงบริเวณตู้ซอกหลืบต่างๆเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คืออะไรคะเด็กๆการปัดฝุ่นปัดเศษหยากไย่ที่มันหล่นลงบนพื้นนะคะโดยใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะกวาดตามพื้นห้องนะคะให้เรียบร้อยนำขยะเนี่ยมากองกองรวมไว้จากนั้นก็ไปนำที่ตักผงนะคะหรือที่ตักขยะเนี่ยมาตักช้อนเอาขยะเนี่ยไปใส่ในถังขยะใช่ไหมคะเมื่อใส่ในถังขยะเรียบร้อยแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะต้องนำถังขยะเนี่ยไปเททิ้งนะคะเพื่อขยะนั้นจะไม่ได้ส่งกลิ่นเน่าเหม็นอยู่ในห้องเรียนเรานะคะและหลังจากนั้นทำอะไรต่อคะเด็กๆคะ เป็นขั้นตอนการถูห้องค่ะเด็กๆเราจะต้องใช้ไม้ถูห้องนะคะไม้ถูพื้นกับถังน้ำใช่ไหมคะไม้ถูเนี่ยมันก็จะมีผ้าถูอยู่เด็กๆจะต้องนำผ้าถูเนี่ยไป ซักน้ำและบิดหมาดๆจากนั้นมาเสียบใส่ในไม้ถูพื้นและถูตามแนวห้องนะคะถูตามแนวห้องให้สะอาดทั่วทั้งห้องจากนั้นผ้าถูพื้นเราจะไปตากเลยได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเราจะต้องนำไปซักก่อนนะ ค่ะสำหรับไม้ถูพื้นนะคะผ้าถูพื้นที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปตากเลยไม่ได้นะคะเด็กๆคะเราจะต้องนำไปทำอะไรคะ จะต้องนำไปซักให้สะอาดก่อนค่ะเด็กๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ มาแพร่อยู่ในห้องเราอีกนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งดมเชื้อโรคอยู่ในห้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อซักเสร็จแล้วเด็กๆก็บิดให้หมาดๆและนำไปผึ่งแดดไว้นะคะ เพื่อการฆ่าเชื้อโรคนะคะ และผ้าของเราก็จะแห้งและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ และขั้นตอนที่ 4 ค่ะเด็กๆคะขั้นตอนการประเมินผลงานที่เราทำไปเนี่ยงานทั้งหมดเนี่ยผลออกมาเป็นอย่างไรอะเป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้ามันยังไม่สะอาดตรงไหนเด็กๆก็ไปเก็บรายละเอียดนะคะ ไปเก็บรายละเอียดตรงไหนที่ยังสกปรกอยู่นะคะ เด็กๆก็ไปทำความสะอาดเพิ่มเติมนะคะ ตรงจุดที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ และต่อไปนะคะก็คือประโยชน์ของการทำความสะอาดห้องเรียน เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่า การทำความสะอาดห้องเรียนมันส่งผลดีต่อนักเรียนอย่างไรคะ อ่ะ ประโยชน์ข้อที่1นะคะเด็กๆห้องเรียนของเราเนี่ยสะอาดน่าอยู่น่าเข้าไปนั่งเรียนนะคะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ไม่มีเชื้อโรคนะทำให้เราไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะและลำดับที่2ค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดห้องเรียนและของใช้ต่างๆในห้องเรียน อายุการใช้งานของใช้ชิ้นนั้นเนี่ยมันก็จะยืดยาวออกไป เราก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ในห้องเรียนต่างๆนะคะ และประโยชน์ข้อที่3ค่ะเด็กๆคะการที่เด็กๆได้ปัดกวาดเช็ดถูนั่นเนี่ยมันก็คือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งค่ะเด็กๆมันส่งผลดีต่อ ร่างกายของเด็กๆทำให้เด็กๆเนี่ยมีร่างกายแข็งแรงนะคะและประโยชน์ข้อสุดท้าย ก็คือเป็นการสร้างวินัยที่ดีให้กับเด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นการฝึกวินัยในโรงเรียนเมื่อเด็กๆกลับบ้านไปเด็กๆก็จะติดนิสัยในการทำความสะอาดชอบความสะอาดก็จะทำความสะอาดงานบ้านในบ้านช่วยผู้ปกครองได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีงานให้เด็กๆทำ นะคะคุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปกิจกรรมการทำความสะอาดห้องเรียนของเด็กๆค่ะโดยวาดรูปทุกคนในห้องนะคะ ช่วยเหลือการทำความสะอาดในห้องเรียนมาหนึ่งหน้ากระดาษนะคะพร้อมตกแต่งระบายสีให้เรียบร้อยนะอย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย